ศุกร์ที่จะถึงนี้ไททัสปะทะกับหลิวฉวน ผมดูฟอร์มของหลิวฉวน รู้สึกว่าคนนี้หมัดขวา แล้วก็บางครั้งก็ซ้ายด้วยนะ เป็นหมัด overhead โคตรอันตรายเลย คือไม่รู้บังเอิญหรือเปล่า ผมเปิดไปดูสองไฟต์ไอ้ไฟต์หนึ่งเนี่ยเขาใช้ overhead เปรี้ยงเดียวอีกฝ่ายโดนนับ เปิดไปดูอีกไฟต์หนึ่งเขาใช้ overhead อีกละ เปรี้ยงเดียวอีกฝ่ายร่วงชนะน็อก คนนี้หมัด overhead อันตรายมาก โดยเฉพาะรอบนี้เขามาใส่นวมเล็ก ยิ่งอันตรายเข้าไปอีก บางที overhead ของเขาถ้ามันโดนขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเกมเปลี่ยนได้ทันที วงในเข้าไล่แขนตีเข่าก็ดูไม่ขี้เหร่นะ รอบนี้ใน ONE เนี่ยเขาต่อยกับไททัส ไททัสอาจจะคุ้นชินกับนวมเล็กนะ เพราะว่าเหมือนเขามีประสบการณ์มาบ้าง คือผมเปิดไปดูไฟต์หนึ่งเขาใส่นวมเล็ก อีกไฟต์หนึ่งเขาใส่นวมใหญ่ รอบนี้เปลี่ยนมานวมเล็กก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะ พยายามดูว่าเขามีจุดเด่นเรื่องอื่นบ้างหรือเปล่า นอกจากคุ้นชินกับนวมเนี่ย เรื่องเตะผมว่าไม่ใช่จุดเด่นของไททัสอะเรื่องเข่าก็ไม่ใช่อีก เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมพอจะได้คำตอบแล้วว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่าสำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปปฏิกืดว่าใครโอกาสสูงกว่าในเรื่องทักษะการต่อสู้ สมัครติดตามได้ที่หน้าโปรไฟล์